และแอปพลิเคชันนี้สามารถถอนเข้า True Money Wallet แบบนี้ได้ด้วยล่ะฮะผมจะน่าเล่นน่าสนุกน่าลองขนาดไหนนะครับและแอปพลิเคชันนี้นั่นก็คือ
คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้กระผมจะมารีวิวการหารายได้เสริมง่ายๆในโทรศัพท์มือถือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่และวิดีโอนี้ไม่มีเจตนาที่จะส่งเสริมในด้านไม่ดีแต่อย่างใดหากดูแลชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกรายหลุนกันทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut และในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูแอปพลิเคชันออนไลน์ที่หาเงินง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วและแอปพลิเคชันนี้สามารถถอนเข้า True Money Wallet แบบนี้ได้ด้วยล่ะฮะผมจะน่าเล่นน่าสนุกน่าลองขนาดไหนนะครับและแอปพลิเคชันนี้นั่นก็คือนี่เลยแอปพลิเคชัน Puzzle Fruit นั่นเองนะครับผมแค่โลโก้ก็น่าเล่นแล้วนะครับผมจะน่าสนุกขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูรีวิวเต็มกันดีกว่า Let's go อ่าแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยจะขอขอบคุณท่านผู้ชมที่น่ารักของผมด้วยนะครับผมมาและในวันนี้แน่นอนเราก็มีแจกอ่างเปาแบบนี้กิจกรรมแจก True Money Wallet ดีๆแบบนี้นะครับผมเพียงแค่กดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์ให้กับเรานะครับผมก็เตรียมรับอ่างเปาฟรีๆแบบนี้ได้เลยนะครับโดยรายละเอียดนะครับการรับอ่างเปาจะอยู่ที่ท้ายคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะเอาเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูแอปพลิเคชันนี้กันดีกว่าและแอปพลิเคชันนี้นั่นก็คือนี่เลยจ้าเจ้า Puzzle Fruit นั่นเองนะครับผมแอปพลิเคชันนี้เป็นของค่าย เอฟ เอส เจ Game นะครับโดยเราเนี่ยทำการรีวิวของเกมค่ายนี้ไปแล้วเกมหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Step Master นะอย่างที่บอกไปว่า Fitness Dev Team for Fun Club นะครับรวมถึง เอฟ เอส เจ คล้ายๆกันครับเพราะว่าเป็นแอปเกมนะครับที่สามารถดาวน์โหลดปุ๊บก็สามารถถอนได้ปั๊บเลยนะครับที่สำคัญนะครับไม่มีหลอกลวงนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลยนะฮะไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนอีกต่างหากนะครับแถมถอนไวมากๆนะครับผมเอาเลยนะครับและที่สำคัญมียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่งแสน บวกๆไปแล้วนะครับจะน่าเล่นน่าสนุกขนาดไหนเข้าตัวเกมกันเลยครับเอาเลยครับตอนนี้เราเข้ามาสู่ที่ Puzzle Fruit เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเรากดเริ่มเกมไปเลยนะครับเมื่อกดเริ่มเกมมามีกล่องของขวัญให้เลยนะผู้ชมเมื่อมีกล่องของขวัญแบบนี้อย่างที่บอกไปว่าเมื่อเราเปิดกล่องของขวัญนะครับอาจจะมีโฆษณาขึ้นมาเมื่อมีโฆษณาขึ้นก็จะมีเหรียญซึ่งสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับกดเปิดไปเลยแต่ถ้ามันเป็นกล่องแรกแบบนี้เราสามารถเปิดและรับเหรียญฟรีๆได้หนึ่งร้อยเหรียญนั่นเองนะครับหลังจากนั้นไปแตะด้านขวาบนเลยนะครับเป็นวิธีการแลกเงินสดจ้าเมื่อแตะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมันก็จะขึ้นว่า นี่คือจำนวนเงินสดที่คุณถืออยู่นั่นเองนะ มันคือหน้าของการถอนนั่นเอง วิธีการถอนนะครับจะมีของ True Money Wallet นะครับผม แต่ถ้าหากใครที่ไม่ขึ้นเป็น True Money Wallet แล้วขึ้นเป็นระบบการถอนอื่นๆ สามารถถอนได้ก็ถอนออกได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับผมขีดจำกัดการถอนตรงนี้คืออะไร มันจะแสดงจำนวนการถอนในแต่ละอันว่าเราสามารถถอนอะไรได้บ้าง มีจำนวนการถอนอะไรที่ให้เราถอนได้บ้างนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาเราสามารถถอนได้เลยครับท่านผู้ชมอ่าซึ่ง หนึ่งร้อย เพชร หนึ่งร้อย ทอง หนึ่งร้อย ธนบัตรเขียวอะไรแบบนี้นะครับ มันจะเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับผมในแอปของเกมค่ายนี้ลักษณะการถอนแบบนี้นะ และท่านผู้ชมจะเห็นว่าจะมีจำนวนการถอนนะครับหนึ่งบาทที่เป็นผู้ใช้ใหม่สีม่วงๆนะครับนั่นแหละเราสามารถดาวน์โหลดแล้วถอนได้เลยอ่ะเราแตะไปเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคลิกปุ่มนี้เพื่อถอนเราแตะเลยอ่าหลังจากนั้นจะขึ้นมาที่ข้อมูลเกี่ยวกับบัญชี ตรงนี้เรากรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราลงไปเลยครับเมื่อเราทำการกรอกเบอร์ True Money Wallet เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมต้องเช็คให้ดีๆนะครับว่าเบอร์เนี่ยถูกหรือเปล่าเพราะถ้าท่านผู้ชมกรอกผิดไปแล้วกดบันทึกเนี่ยท่านผู้ชมจะไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะครับดังนั้นเช็คให้ถี่ถ้วนก่อนนะเมื่อเช็คแล้วนะครับว่าถูกต้องเรากดบันทึกเลยเมื่อเรากดบันทึกนะครับจะมาอยู่ที่หน้าใบสมัครการถอนเงินตรงนี้เราก็เช็คเลยนะครับว่าจำนวนการถอนเท่าไหร่วิธีการถอนถูกไหมนะครับแล้วก็มาดูที่เบอร์ True Money Wallet ว่าถูกหรือต้องหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นนะครับกดคำว่าส่งใบสมัครไปได้เลยจ้าเมื่อกดส่งใบสมัครเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมันจะเด้งว่าถอนสำเร็จนะครับผมเราก็กดยืนยันได้เลยเมื่อกดยืนยันไปที่เรียบร้อยไปที่ขวามือบนเลยครับเมื่อแตะมาเสร็จใช่ไหมตรงนี้คือหน้าของบันทึกการถอนนะครับซึ่งท่านผู้ชมจะเห็นจำนวนเงินหนึ่งบาทนะครับแล้วมันขึ้นว่าความสำเร็จตัวสีเขียวแสดงว่าเงินเข้าแล้วเราเพิ่งถอนกันไปในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะแบบเร็วมากๆนะครับซึ่งเดี๋ยวดูกันว่าถอนเข้าไม่เข้าผมขึ้นสลิปให้ดูนะครับสามารถดูเวลาที่สลิปกับเวลาที่ถอนได้เลยนะครับว่าเงินเข้าเร็วขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าเกมของค่ายนี้ไม่ได้หลอกนะแล้วสามารถถอนเงินได้จริงๆนะฮะเอาล่ะเรามาพูดถึงการถอนอีกนิดนึงดีกว่านะครับขีดจำกัดการถอนตรงนี้เนี่ยแต่ละจำนวนการถอนนะครับผมมันจะมีเงื่อนไขของมันอยู่นะครับอย่างเช่นหนึ่ง wallet ตรงนี้เนี่ยจะต้องเข้าสู่ระบบเป็นเวลาหนึ่งวันติดต่อกันนะฮะประมาณนี้โดยที่เรากดปุ่มเช็คอินสีเขียวจะมีโฆษณาได้ขึ้นมานั่นคือการเช็คอินนั่นเองโดยผมนะครับจะแนะนำวิธีการเล่นของแอปพลิเคชันนี้นะครับแบบง่ายๆเลยนะท่านผู้ชมสามารถเล่นสูงสุดนะครับของแต่ละแอปเนี่ยไม่เกินสิบ wallet นะครับเพราะถ้าเกินไปถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่มันเนี่ยจะเก็บสะสมเหรียญค่อนข้างนานนะครับเพื่อความคุ้มค่าเนี่ยผมแนะนำไม่เกินสิบ wallet จะดีที่สุดนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมด้วยว่าจะเล่นได้มากน้อยขนาดไหนนะซึ่งหนึ่งวันเนี่ยท่านผู้ชมสามารถเล่นได้หนึ่งถึงสองถึงสาม wallet บางทีอาจจะสิบ wallet อยู่ที่ความขยันอยู่ที่เกมว่าท่านผู้ชมจะชอบเล่นเกมแบบไหนนะครับอย่างที่บอกไปว่าเกมแนวนี้แอปแนวนี้การถอนแบบเนี้ย มันมีเยอะแยะมากมายเรารีวิวกันไปสิบกว่าแอปแล้วนะครับดาวน์โหลดสิบแอปก็ได้สิบ wallet แล้วนั่นเองนะท่านผู้ชมสามารถที่จะเลือกลองเล่นได้นะครับผมเอาที่ท่านผู้ชมเห็นสมควรได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแนะนำการเล่นแอปพลิเคชันนี้นะเรามาพูดถึงการเล่นเกมกันดีกว่าครับแน่นอนว่าเกมมันก็อาจจะไม่ได้แบบแปลกแตกต่างกับของค่ายอื่นมากเท่าไหร่นะครับผมถ้าลักษณะแบบนี้เนาะง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ด้านซ้ายบนเนี่ยจะเป็นหัวใจหัวใจเนี่ยนะครับจะใช้ในการเล่นต่อหนึ่งด่านนะครับเราเล่นไปหนึ่งด่านก็จะเสียใจไปหนึ่งดวงอะไรประมาณนี้แต่หัวใจมันก็จะเข้ามาเรื่อยๆรวมถึงถ้าเราอยากจะเติมหัวใจเราสามารถกดบวกและดูโฆษณาได้นั่นเองอ่ะเรามาเล่นกันเลยนะครับไปแตะที่เลเวลหนึ่งเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นระดับหนึ่งนะครับเป้าหมายของเราเนี่ยคือลูกกวาดสีน้ำเงินเก้าอันลูกกวาดสีเขียวหกอันและลูกกวาดสีส้มอีกหกอันนั่นเองกดเริ่มเลยนะครับเมื่อกดเริ่มเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหมมันก็จะบอกเป้าหมายของคุณอ่าคำว่านับเก้าด้านซ้ายบนเนี่ยครับคือเราสามารถคลิกได้เต็มที่คือสิบครั้งภายในสิบครั้งเราจะต้องทำภารกิจให้ผ่านนั่นเองนะครับแตะบึ้มไปเลยนะครับผมตอนนี้สีน้ำเงินผ่านแล้วเห็นไหมท่านผู้ชมเราแตะให้มันเป็นกลุ่มก้อนตั้งแต่สองอันขึ้นไปนะครับนี่ปรึมแล้วก็เรียบร้อยครับแค่นี้เราก็ผ่านด่านแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชมมันง่ายมากๆเลยนะฮะเมื่อเราทำการเล่นผ่านหนึ่งด่านนะครับก็จะมีกล่องสมบัติหรือกล่องของขวัญขึ้นมาแบบนี้ให้เราทำการกดเปิดนะครับมันจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาหลังจากมีโฆษณาเด้งขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญนะครับซึ่งสามารถนำเหรียญไปแลกเป็นเงินรางวัลได้ผมก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่หาเวลาว่างนะครับสามารถมาเล่นเกมนี้ทำเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้นะครับผมแบบนั่งชิลๆจิบนมจิบกาแฟจิบขนมดูนงดูหนังอะไรเงี้ยเราก็เล่นเพลินๆได้นะครับมันก็พัฒนาสมองดีจริงๆอันนี้ผมก็เล่นอยู่หลายเกมเลยนะครับผมตอนนี้ก็ถอนได้เยอะมากๆแล้วเมื่อเราดูโฆษณาเสร็จนะครับเห็นไหมกล่องสอนก็จะเปิดออกปุ๊บแล้วเราก็จะได้รับเหรียญมาแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมอ่าซึ่งเราได้รับมาอยู่ที่เจ็ดเหรียญนะครับผมเราจะไปดูด่านต่อไปเลยนะครับเล่นง่ายๆเห็นไหมครับเราแตะไปได้เลยตรงนี้นะครับเป้าหมายของเราคือลูกกวาดสีม่วงแปดอันเราแตะด้านนอกเลยเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นกดสีแดงต่อดึมดึมบึมนะครับผมอ่าเดี๋ยว โอ้แค่นี้ก็ผ่านด่านแล้วนะครับลืมไปว่าเรียบร้อยแล้วนั่นเองเห็นไหมครับท่านผู้ชมมันไม่ยากเลยแถมสนุกนะครับกราฟิกโอเคเลยนะครับแล้วก็กดเปิดของขวัญไปเลยเมื่อเราดูโฆษณาเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะได้รับเหรียญแบบนี้นะครับโดยหนึ่งโฆษณาเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณสิบห้าวิถึงสามสิบวินะครับประมาณนี้นะอ่ะหลังจากนั้นนะครับตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด สิบสามจุดสามห้า เหรียญและเรามาที่เลเวลที่สามแล้วนะครับผมแตะเข้าไปเลยนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าตอนนี้ผมมี ศูนย์จุดหนึ่ง บาทนะครับและผมมีสิบสามเหรียญและผมก็ต้องเก็บอีกประมาณสักแปดสิบกว่าเหรียญนะครับก็จะสะสมครบหนึ่ง wallet ซึ่งถ้าเราเล่นไปเรื่อยชิวๆแป๊บๆเนี่ยเราก็สะสมได้บาทสองบาทสามบาทแล้วนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นเงินฟรีครับท่านผู้ชมเราสามารถเล่นแบบชิวๆได้นะครับบางคนเนี่ยได้ดูนะครับผมก็เล่นหลายๆแอปพร้อมๆกันบางคนรับไป ห้าสิบหกสิบ บาทก็มีมาแล้วนะครับหลายๆแอปรวมกันนะอ่ะประมาณนี้นั่นเองนะครับผม อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการมารีวิวแอปพลิเคชัน Puzzle Fruit นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเห็นว่ายังไงบ้างครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมก็คิดว่าเกมของค่ายแนวนี้มันดีนะครับหนึ่งเลยมันดีอย่างที่ว่าเราสามารถถอนได้จริงๆนะครับถอนเร็วมากๆโดยที่เราไม่ต้องรอและที่สำคัญเนี่ยคือดาวน์โหลดปุ๊บแล้วก็ถอนได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของแอปพลิเคชันนี้เลยนะโดยผมนะครับก็จะนำมารีวิวนะครับเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของท่านผู้ชมนะว่าท่านผู้ชมจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นั่นเองนะครับอยู่ที่ท่านผู้ชมเลยอ่าและแน่นอนนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราก็มีแจกอั่งเปาแบบนี้ใช่ไหมล่ะเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมแบบนี้ง่าย ๆเลยนะครับผมเราจะนำลิงก์อั่งเปานะครับผมมาไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์หลังจากลงคลิปนี้ไปแล้วสามสิบห้านาทีนั่นเองนะโดยเรานะครับจะลงคลิปทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยเราจะลงคลิปประมาณสองทุ่มและวันเสาร์อาทิตย์เราจะลงบ่ายสองนะครับซึ่งวันไอคลิปเนี่ยผมไม่แน่ใจอาจจะลงประมาณวันศุกร์นะท่านผู้ชมก็สามารถมารับอั่งเปาหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้วสามสิบห้านาทีได้เลยนั่นเองนะครับเอาแล้วนะครับถ้าหากวันนี้ผมผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you to the clip จุ๊บจุ๊บงอนงอนบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายนะ